โครงการ Stronger Together เป็นโครงตามนโยบายหลักของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ในการสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนกับภารกิจของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยการสร้างเครือข่ายภาคประชาชนที่มีความมาเข้มแข็ง การแจ้งข่าวอาชญากรรมเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถใช้เป็นข้อมูลในการแก้ปัญหาของสังคมอย่างยั่งยืน สถานีตำรวจภูธรเมืองลำปาง เป็นหน่วยงานหนึ่งซึ่งทำหน้าที่เป็นกลไกในการสร้างเครือข่ายในระดับอำเภอ ตามโครงการ Stronger Together ดำเนินการสร้างเครือข่ายอย่างครอบคลุมในทุกกลุ่มบุคคล กลุ่มอาชีพ และกลุ่มองค์กรทั้งภาครัฐและเอกชน ในการสร้างการมีส่วนร่วมแจ้งข่าวอาชญากรรม ตลอดจนปัญหาสังคมอื่นๆ กระบวนการแก้ปัญหาได้มีการดำเนินการอย่างเป็นระบบ มีการรายงานปัญหา การประชุมวิเคราะห์ปัญหา และการเสนอแนวทางการแก้ปัญหา โดยการลงความเห็นร่วมกัน โดยในกระบวนการแก้ปัญหาทั่วไปสามารถทำได้ในชั้นระดับอำเภอ ได้ดำเนินการอย่างรวดเร็วทันท่วงที ส่วนปัญหาซึ่งจะต้องนำสู่การแก้ปัญหาระดับจังหวัดได้มีการรายงานต่อผู้ว่าราชการจังหวัด เพื่อดำเนินการประชุมหารือบูรณาการร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการแก้ปัญหาดังกล่าว เจ้าหน้าที่รับรายงานปัญหาการจราจรณ ถนนจามเทวี แยกหน้าเมคเคนซีอเมืองลำปาง จังหวัดลำปาง มีสภาพแคบการจราจรแออัด เนื่องจากอยู่ใกล้กับโรงเรียนเคนเน็ตเมคเคนซี และถนนจามเทวี ซึ่งเป็นถนนสายหลักเดินทางไปยังอำเภอห้างฉัตร ถนนหลักทางเชื่อมอำเภอ มีนักเรียนและผู้ปกครอง ตลอดจนประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนอย่างคับคั่ง เป็นศูนย์รวมของการค้าขาย ธนาคารพาณิชย์ ร้านค้าต่างๆ และหน่วยงานราชการสำคัญ ตลอดทั้งวัน ประกอบกับเป็นทางแยกถนนทางเลี่ยงเข้าเมือง ซึ่งประชาชนนิยมใช้เป็นจำนวนมาก มีการเกิดอุบัติเหตุเป็นประจำ การแก้ไขปัญหาระดับอำเภอ ได้ดำเนินการแก้ไขเบื้องต้น โดยจัดเจ้าหน้าที่ตำรวจไปอำนวยการจราจรบริเวณถนนดังกล่าว แต่ปรากฏว่าสภาพการจราจรดีขึ้นเล็กน้อย หลังจากได้รายงานปัญหาแล้วเห็นควรให้มีการแก้ไขในระดับจังหวัดต่อไป การแก้ไขปัญหาระดับจังหวัด ได้ดำเนินการประชุมโดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางปฏิบัติราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง ในที่ประชุมรายงานสภาพปัญหาและมีความเห็นให้มีการทำสัญญาณไฟจราจร เพื่อเป็นการป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ ผลการดำเนินการพบว่าสภาพการจราจรดีขึ้นอย่างชัดเจน ประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนมีความพึงพอใจ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนเข้าใจระบบการจราจร และปฏิบัติตามกฎจราจร เพื่อความเป็นระเบียบและความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนต่อไป